อ ani oh, okay. ันนี้อะไรเนี่ยอ๋อโอเคลงไปดูอะไรก็ไม่รู้เข้าบ่อไปค่ะโอ้ยพี่น้องรถคันนี้ไหมกาบบีนสวยนะนี่เห็นมโท้องมาอาา่ะ้อ så spurgte jeg, om man ikke kunne få en flaske med vand. Ja. Så sagde han, så er vi i flaskeautomaten. Jamen det kunne man jo godt have lavet det op, men det har man, yeah. det har man jo alt.

Nu er jeg Tuntunt. Nu er jeg bare nu langt Så her. Der må der også der må der være noget restaurant der. Der, ja, der, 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 der. Det er en der. her har parkering, der må der være et eller andet også. Så. Der er den der lille flæke. Der er sikkert det som der er i flækker i Danmark og også. Ja. Der er en eller anden Nej, der. Der, der. Og der, og ja, der er den store parkeringsplads indtil ja. os. Men jeg mener også byen SASN vi bor her i den her. So det er ikke Jeg mener. det vi på Vil og nå? Jo. Vi går. Jo. Nå. Hvor langt er der hen til. Er jeg พเมนหราเข้าห้างที่ชื่อว่าเมโต้นระคะพี่น้องเมโต้คุณนายยาวน, <t> นี่ค่ะเมืองสวยมาก <t> ไป <t> สวยตลอดพีน่น้องนั่นไง น,นี้เป็นเมืองกุยเขาถ่ายวิดีโอไว้เนาะขอจะได้ถ่ายน้ำินเพราะว่าเพราะว่าเราไปไม่ครบน้พี่น้องเขาก็เลยถ่าย,ยอันนี้เขาโชว์เมืองว,ว้าว <c oughs> นี่เขาให้เขาให้เราชมเมืองกุย <c oughs> เราดูในแผนที่ Google เนาะเหม,มือนเมืองตะคิดเหมือนเม,มือนคิดเลยว่ะเอกะ เราไม่มีโอกาสมีกล้องแบบนี้เราเข้าไปอัดไทยเรงต่อใช่ไหมเป็นเนมืองน้อย่อยู่นี่สวยน,ะนี่ค่ะเมือง็อยู่แล้วก็ตึกนี้เมือง็อยู่แล้วก็ตึกอุย้ยยีไงสะพานที่เราลงไป

นั่งรอที่ลิเชตบชมบาเปิด17-21ถึงนเนอะนี่ค่ะเราแบกกระเป๋าไปเที่ยวไหนอลฟาอันนี้เป็นจังวันเนาะค่ะนี่เราจะขอบไป้ยางเที่ยวเพราะท่านไปเที่ยวอยู่นะเดี๋ยวไปเอารถผัดหม็น แล้จะมาว่ายน้ำเด็กเอ๊ว่ายนี่เอก้อนักฟลัดที่เลี้ยวเนอะโอ้โหวิวสวยมากนี่ตึกนี้นะที่เราจะมาว่ายน้ำกันบ้านมันสวยเนาะโอ้สวยพี่น้องสวยสวย บรรยากาศคุ้มค่าที่ให้มาโอ้ยสวยพี่น้องสวยสวยสวยคุ้มค่าที่ให้มานะคะสวยมากเห็นไ,ไหมคุ้มค่าที่ให้มาสวยมากเนี่ยมาตรงนี้เต้นไม่หมลีกไขว้นะ ไปเดี๋ยวเขาซาใบวน้ามกันกคนเด้อบัดน,นี้สวยมากเห็นปะเขาไปในซาใบนามประเทศไทยเบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจังเจอกันข้างนอกนะอันนี้คือเราจะมาว่า,นายน้มาอีกโรงแรมนึงเนาะสวยงามเล ตอนนี้เราก็ว่ายน้ําเสร็จแล้วนะคะเตรียมตัวไปกินข้าวกันค่ะซีอยู่ตอนกินข้าวนะคะดูสถานที่เราจะมากินข้าวนะดูโรงแรมรู้อ่ะร้านอาหารด้วยรู้ละ่ะอันนี้วันนี้เราไปกิน <No. S 1> มากินร้านก็ <No. S 1> ได้บ่าง Hvad er det det her? Hvad her? Restauranten Den hedder Al Porto. Italien. Så, hallo. Hallo, ฟองตะโพพี่น้อง

หิวหิวจัดจานครับฟุสาวกินพาสต้าค่ะหิวจัดพนันกับแม่ดูได้จะอิ่มไหมนะหิวหลายกินเบิดหิวจัดเฮ้ยสิเดี๋ยวจะเหยืออมักเสร็จหกแสนเย้ h บันจากาศนานังมากพี่น้องึกคิดขัดขัดเห็นไห เสร็จแล้ว,วเล่นเล่นอุนโนกันในห้องอลฟาฮาวนโอ้ยแสงสวยมากค่ะพี่น้องลาตีสวัสด์พระรัตนาไตเดอรันดีค่ะโอเคค่ะคลิปกินข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน,นะคะ,อคคะตอนนี้ก็กลับบ้านไปเล่นอูนโนโตโน่อจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดสคมครเขมาไปเยค่ะไปแล้วค่ะ